อันยองอาเซโย สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผม jjdf ไทยเเลนด์ และวันนี้เราอยู่กับการ reaction แฟนอาร์ต ของตัวเองนะ จากช่องอะไรผมก็ไม่รู้ ประมาณนี้ อ่ะ ดูกันเอาเองไปกันเลย โอเคมาแล้ว ดูซะก่อน การขึ้นเส้น ดูซะก่อน โอ้โห ดูนะ ดู โปรแกรมนี้ผมไม่ถนัดการใช้นิ้วนะ ผมไม่ค่อยถนัดการใช้นิ้ววาดสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากได้ เอ่อ Samsung Galaxy ที่มันมีปากกา เออ ประมาณนั้นแหละ ไม่งั้นเราก็ นี่มันเป็นการถ่ายคลิปที่สดนะ ดูนะ ดูนะ ดูปากเลยฮะ ถ้ามันเจอขนาดนั้นนะ เออ อย่างน้อยก็ใส่ผ้าปิดปากให้ผมแทนก็ได้นะ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่านี้มากเลย ถ้ามีเสียงพัดลมเข้าก็ขออภัยด้วยนะ พอดีว่านั่งใกล้พัดลม ผมแห้งอย่างวันนี้ พอดีว่าสระผมเสร็จแล้วก็บึ่งมานี่เลย เจอคลิปพอดีออกจากห้องน้ำ โอ้โห ดูครับ เย้ เออ ดูนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติด และกดติดตามกันด้วยนะครับ กดติดตาม <coughs> ดูนะ จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เสร็จ น่ะ เสร็จแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะอันนั้นแน่ อันนั้นแน่ อันนั้นแน่ ทำอะไรอยู่ฮะ อ่ะ เสร็จซะแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ทำไมเลื่อนไม่ลงสักที